หลังจากที่เราได้กินบากุเตะไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ปายขอพาไปร้านที่มันมีความใกล้เคียงกันดีกว่า
แบบไหน
วันนี้ปายขอพาไปกินสปาเกตตี้ที่ร้านร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านที่เข้าไปแล้วไม่คิดเลยว่าบรรยากาศริมถนนเนี่ยจะอยู่แบบใกล้แค่นี้นิดเดียวเอง
ยังไงอะงงอะยิ่งพูดยิ่งงง
คือเขาจัดร้านอะดูแบบว่าเป็นแบบมีธรรมชาติธรรมชาติอยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวศรีนครินทร์นะคะร้านนี้ชื่อว่า
ครับ อ่าฮะ
Clear Story ค่ะร้านนี้เป็นเมนูอาหารสุขภาพโดดเด่นหลายเมนูมาก
เดี๋ยวไปชมกันน้องปายพาไปครับกับช่วงอร่อยจานเด็ด
Clear Story ค่ะ
เชิญเลยครับ ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดย วุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส
อร่อยจานเด็ดกับปายในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ปากซอยศรีนครินทร์ซอย 44 ค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่ตกแต่งสวยงามมากนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้บรรยากาศของการกินกาแฟเคล้ากับอาหาร comfort food มาที่นี่เลยค่ะ Clear Story Coffee ตามไปเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ สวัสดีครับ
นี่ค่ะแนะนำก่อนเลยนะคะว่านี่คือพี่เล็ก
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นเจ้าของร้านของร้าน Clear Story Coffee การตกแต่งร้านเอาไอเดียอะไรมาผสมผสานให้เกิดเป็น
ครับ
Clear Story คะ
ก็เน้นเรื่องธรรมชาติคำว่า clear story ก็คือโล่งใช่ไหมครับ
โล่ง
ก็ให้ความธรรมชาติ คนที่เข้ามานั่งก็รู้สึกเคลียร์
สูตรกาแฟต่างๆเนี่ยเอามาจากไหนคะ
จากหลายที่เนาะพี่ก็ค้นคว้าทำการบ้านศึกษาเรื่องกาแฟ นะครับ แล้วก็ไปเรียนเองด้วย
ไปเรียนด้วย
ใช่ครับ เรื่องของบาริสต้า
มีอะไรแนะนำบ้างถ้าเกิดว่าแบบเป็นเมนูอาหารถ้าเกิดว่ามาที่ Clear Story อยากจะแนะนำ
อย่างเมนูแนะนำก็จะเป็นแนวพวกแซนด์วิชทรัฟเฟิลพาสต้าหรือว่าสลัดนะ
ค่ะ ก็คือมีหลายแบบมากมีแนะนำตัวอย่างไหมคะ
ครับ ตัวอย่างที่วันนี้แนะนำก็จะเป็นตัวทรัฟเฟิล charcoal ราดด้วยซอสเห็ด
อาหารของที่นี่นอกจากจะเป็นแนวแบบว่า comfort food ทานง่ายแต่ก็เน้นในเรื่องของสุขภาพด้วย
ใช่ครับ
มาดูเมนูจานเด็ดดีกว่าเมนูจานเด็ดมีอะไรบ้างคะ
วันนี้นะครับก็จะเป็นตัวพาสต้า smoked salmon ซอสมิโซะ นะครับ
นี่ คือออกดูเป็นแบบฟิวชั่นญี่ปุ่นนิดๆวันนี้พี่เล็กจะเป็นคนทำนะคะหรือว่ามีเชฟให้ทำ
ใช่ เดี๋ยวให้เชฟทำดีกว่า
โอ้เดี๋ยวเราไปดูในครัวกันดีกว่าค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากค่ะ
ยินดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในครัวนะคะของ Clear Story Coffee นั่นเองค่ะและอยู่กับคุณอาร์มค่ะคุณอาร์มจะเป็นคนทำให้เราสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
คุณอาร์มค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าวิธีการทำ
ใส่น้ำมันมะกอกมา
น้ำมันมะกอกไป
ครับผม แล้วก็ตามด้วย
หอม
หอมใหญ่ครับแล้วก็ผัด ผัดสักพักพอได้กลิ่นหอมมันก็ ใส่เส้นผัก
ใส่เส้นลงไปเลย
ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นกับเห็ด
เห็ดถ้าไปทำที่บ้านก็แล้วแต่ตามชอบนะเห็ดอะไรก็ได้
ใช่ครับจากนั้นก็
อันนี้อะไรคะ
เป็นซอส
ซอสปรุงรส
ใช่ครับ
ใส่ลงไป
ก็น้ำส้มสายชู
ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อย
ครับผมแล้วก็ตามพริกสี
แล้วก็ใส่ตัวพริกนอกจากอร่อยแล้วยังมีสีสันที่สวยงามด้วยสูตรต่างๆนี่คิดมาจากไหนอ่ะ
ตอนแรกก็ เริ่มทำลองชิมดูก่อน แล้วก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆครับผมจนลงตัว
อ๋อปรับไปเรื่อยๆ
แล้วก็ปรุงรสเกลือแล้วก็พริกไทยป่น
พริกไทย
โอเค
ได้แล้ว
ครับผม
ตัวเส้นเสร็จเรียบร้อย นี่คือใส่วางให้เขาสวยงาม
ใช่ครับ
กระจายกระจายนะคะในเรื่องของสีต่างๆ
แล้วก็ตามตัวน้ำซอส
ทำตัวซอสต่อเลย
ใช่ครับเริ่มต้นก็
น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ
น้ำมันงา
น้ำมันงาน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดง นี่เป็นใช่ตามด้วย
ซอสปรุงรส มิโซะ
มิโซะ น้ำส้มสายชูนะครับ
น้ำส้มสายชูอีกนิดนึง โอเค นี่ก็คือคนให้เข้ากัน
ใช่ครับผม โอเคครับ
ได้แล้วหลังจากนั้นก็ตักใส่ถ้วย
ตักแบ่งนะเผื่อลูกค้าเขา
ชอบมากชอบน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ นั้นก็ เอาแซลมอน รมควัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาของพาสต้า smoked แซลมอนนะคะซอสมิโซะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณอามากค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะเรามาชิมกันดีกว่าค่ะพาสต้า smoked แซลมอนซอสมิโซะคือจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะง่ายแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะถ้าเกิดว่าอยากทานเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่ดีกว่ารสชาติจะได้เป็นแบบ original มา คือที่นี่เนี่ยนะคะนอกจากเขาจะโดดเด่นในเรื่องของแบบอาหารรสชาติอร่อยแล้วเนี่ยนะคะเน้นในเรื่องของสุขภาพที่สำคัญการจัดจานต่างๆนะคะแล้วก็การคัดเลือกวัตถุดิบของอาหารค่ะนี่ ซอสมิโซะ ใครที่ชอบใส่เยอะได้ที่สำคัญ smoked salmon มาแบบนี้ คือตัวเส้นนะคะเขามีความกรอบแต่ที่เด็ดที่สุดคือตัวซอสคือมิโซะจะมีความเค็มใช่ไหมเราจะสังเกตว่าเมื่อกี้เขาใส่ตัวน้ำส้มสายชูลงไปน้ำส้มสายชูมันเพิ่มความหอมแล้วอีกอย่างคือมันตัดรสทำให้รสเขาพอดีกลมกล่อมพอดีเลิศอร่อยที่สุดที่นี่เนี่ยนะคะมีอาหารอีกหลายอย่างมากที่เป็น comfort food มีแซนด์วิชมีตัวที่เป็นครีมซอสเห็ดอะไรแบบนี้ซึ่งเขาทำออกมาได้ดีมากนะคะมีเค้กต่างๆมีกาแฟมีอย่างนี้เป็นน้ำสมุนไพรนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากมานะคะอยู่ติดริมถนนเลยนะคะศรีนครินทร์นะคะซอย 44 ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพาราไดซ์พาร์คอยากให้ลองมากันดูนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะป่ายพี่เจจะพาไปชิมร้านอะไรต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวเราจะกินให้หมดเพราะว่ามันอร่อยมาก